ไม่เต็มที่
ลูกเฟยว่าไงจ๊ะ
อาบี เธอเองเหรอ
สบายดีเหรอ
สบายดี แล้วเธอล่ะ ได้ยินอาวาเขาบอกว่าเธอขับรถส่งของ
ใช่
แล้วทำไมมาเดินอยู่แถวนี้ได้ล่ะ
ไม่ได้ตั้งใจนะ เวลาฉันก็มาที่นี่ ฉันรอตั้งปีหนึ่งแล้วกว่าจะได้พบเธอนะ
ฉันเองก็มาที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าไม่เคยเจอเธอเลย
ไม่แปลกนี่ เพราะตลอดเวลาเราก็ผิดนัดกันอยู่เรื่อยไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง แต่เราคงไม่พบกันแค่ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวเหรอ
ถ้าเราอยู่ด้วยกัน มันก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
เธอว่าเธอต้องการกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าเธอต้องการอยู่กับฉันจริงแล้วก็ เธอก็ไปที่บาร์นั้นได้นี่ ฉันรออยู่ นี่ถ้าหากว่าเธอไม่เจออาวาแล้วก็
โบโบ เพราะว่าฉันกลัวหน้าแตก คืนนั้นฉันรอเธออยู่ ฉันคิดว่าเธอลืมฉันไปแล้ว
เธอคงคิดว่าฉันเปลี่ยนใจ เธอไปโดยไม่บอกไม่กล่าว อาจิงเขารู้สึกว่าฉันไม่ได้รักเขา เขาก็เลยไป บางครั้งฉันรู้สึกว่าควรจะไปตามหาอาจิ้ง เพราะเขาเป็นคนใจน้อย แต่ฉันก็คิดถึงเธอ เธอเป็นคนใจกว้าง ช่างมันเถอะ ตอนนี้ฉันตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆ ฉันเองไม่อยากคิดถึงมันอีกแล้ว
โบโบ ฉันจะไม่เป็นคนใจกว้างอีกต่อไปแล้วนะ โบโบ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันจะเป็นผู้ชายที่ใจน้อย จะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปอีก
从来不假设，过去都错，从。